สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเชอรี่แล้วกันเนาะ Cherryblossom Shop นะคะ วันนี้แล้วกัน วันนี้อาทาง Cherryblossom Shop วันนี้เรามีล็อตพิเศษของล็อตใหม่จะสังเกตได้เลยข้างหลังนะ เห็นไหมว่าวันนี้มีล็อตพิเศษของเรามาใหม่ก็คือ เป็นตัวนี้ Colly collagen ของเรานะคะ อย่าลืมตัวนี้พิเศษตรงที่ว่ามันจะมีตัวเซรั่ม Colly ของเราอยู่ ปกติเนี่ยราคาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้พิเศษมาก มีแถมเซรั่มแล้วยังราคาเท่าเดิมด้วย หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหมือนเดิมเลยอ่าสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะจริง ๆ ว่าตัวเชอรี่ได้ลองใช้แล้ว เดี๋ยวแกะให้ดูว่าเป็นยังไง
มันเพี้ยน
นี่ ข้างในก็จะมีเป็นตัว Colly เหมือนเดิมเลย สามสิบ ซอง ถ้าเกิดต่อหนึ่งกล่องนะคะ แล้วก็ตัวนี้พิเศษเลย นี่ตัวนี้เลย อ่า ตัวนี้นะเชอรี่ใช้เรียบร้อยแล้ว อยากจะบอกว่ามันพิเศษมากๆเลย ตรงนี้บอกว่าเวลาเราทาลงไปนะ เนี่ย ทาผิวหน้าเราเนี่ยนะ จะรู้สึกว่ามันแบบเนียนมากอะแล้วมันนุ่ม แล้วรู้สึกว่ามันซึมซาบได้ดีมากเลย คือส่วน อ่าเชอรี่เนาะใช้ตัวนี้แล้วแบบผิวเวลาตอนตื่นตื่นนอนมาตอนเช้านะ คือผิวหน้ามันเนียนแล้วมันขาวใสขึ้นด้วย แล้วสังเกตดีๆว่ารูขุมขนเรามันกระชับลงด้วย ผิวหน้ามันเนียนมากใช่ว่าชอบมาก เพราะว่าตอนเนี้ยใช้เป็นประจำอยู่ทุกวันเลยว่าตื่นมาแล้วก็ใช้แล้วก็ก่อนนอนเนี่ยเราก็ใช้ด้วยอ่าแล้วเราบอกจริงๆว่าล็อตเนี้ยนะเป็นล็อตพิเศษแล้วจริงๆว่ามันเป็น unlimited อ่าไม่สามารถบอกว่าที่เนี่ยเป็นที่แรกที่ได้รับมาด้วย แล้วก็ขอบอกอีกนิดนึงแล้วกันเนาะว่าของเราเนี่ยคือรหัสอ่าจำหน่ายแล้วกันเนาะอยู่ที่ ศูนย์ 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 หนึ่ง นะคะ แล้วก็ตัวตัวเนี้ยมันจะมี คิว อาร์ code ด้วยตรงนี้เลย อ่า นี่เลยอ่ะโอเค จะบอกได้เห็นไหม เขามี colly serum ให้ทดลองด้วยนะ อ่า ตรงนี้เลยนะ แล้วยังจริงอีกอย่างนึงแล้วกัน ถ้าเกิดระวังไว้ด้วยกันแล้วเนาะ เพราะว่าล็อตเนี้ยจะเขียนไว้ให้เลยว่า อย่าห่วงแต่ของถูก ระวังของปลอมนะ เขาเป็นห่วง รักนะ จุ๊บจุ๊บอ่า จริง อย่าอย่าห่วงว่าแบบของอ่าของมันจะถูก แล้วก็ราคาแบบพันหกมั้งพันเจ็ดมั้งหรือว่าอะไรก็แต่แต่เนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดได้ใช้ของปลอมแล้วมันไม่คุ้มค่าเลยกับการที่เราจะใช้เนาะ เพราะว่าเราเสียตังค์ไปแล้วทานเข้าไปแล้วแบบก็ไม่มีผลลัพธ์ด้วยเนาะ ก็ยังเป็นห่วงแล้วกันเนาะ อย่าลืมแล้วกันใช้ของแท้นะคะ ราคาถูกต้องนะคะ ต้องที่เชอรี่ colly collagen นะคะ หรือว่า Cherryblossom Shop นะคะ อ่า
มีช็อปด้วยช็อปช็อปช็อป
ชอบอ่า แล้วก็ช็อปของเชอรี่นะคะ อยู่ที่เซ็นทรัลกาดสวนแก้วนะคะ ชั้นสามนะ อ่า ใครที่ที่ขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยช็อปของเรานะคะ จะอยู่ตรงกันข้ามกับแดนโซน ใครมาเห็นปุ๊บเนี่ย ก็จะเห็นได้เลยว่ามันเขียนว่า Colly Collagen Shop นะคะ ก็แวะมาหากันได้เนาะเพราะว่าเชอรี่ประจำอยู่ที่นี่ตลอดเวลา แล้วก็ใครที่อยากได้ของจริงหรือว่าอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยสามารถติดต่อมาได้เลย เดี๋ยวไงเชอรี่จะใส่เบอร์ไว้ข้างล่างนี้ตรงนี้นะคะ อ่า แล้วก็ยังไงไว้ติดตามมากัน อ่า ติดตามกันใหม่อีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะต่อไป ค่ะยังไงวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย